ไม่ได้มีใครจ้างวงลูกทุ่งประกอบหางเครื่องอบต.หนองสนิทจังหวัดสุรินทร์จัดทีมครบวงมาแก้บนกลางดึกบริเวณหน้าศาลปู่ตา หลังคว้ารางวัลชนะเลิศตามที่บนบาน วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่าที่หน้าศาลปู่ตาธรรมาภิบาลทศคามเป็นศาลปู่ตาที่ตั้งอยู่ในอบต.หนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพื้นที่ที่ทั้งชาวบ้านเจ้าหน้าที่อบต.ให้ความเคารพนับถือโดยผู้สื่อข่าวได้พบชาวบ้านที่ใส่ชุดเสื้อผ้าที่แต่งตัวเหมือนวงหมอลำลูกทุ่งพร้อมกับมีหางเครื่องชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งยืนเปิดไฟหน้ารถกระบะส่องไฟหน้าไฟศาลปู่ตา ผู้สื่อข่าวจึงได้เข้าไปสอบถามจึงทราบว่า สาเหตุที่มีนักร้องหางเครื่องกำลังร้องเพลงลูกทุ่งอยู่หน้าศาลปู่ตาอยู่นั้นเพราะก่อนหน้านี้ได้บนบานศาลกล่าวไว้ว่าหากประกวดร้องเพลงลูกทุ่งประกอบหางเครื่องในงานประเพณีวิถี จอมพระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วได้รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งในการ ประกวดจะพาทีมงานมาร้องเพลงมารำแก้บนหน้าศาลปู่ตาทันทีแล้วทีมของตนเอง หรือตัวแทนจากตำบลหนองสนิทได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจริงในอำเภอจอมพระ จึงได้ทำการแสดงแก้บนต่อศาลปู่ตาที่ศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าว หลังจากเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางท้องถิ่น อำเภอจอมพระได้จัดงานประเพณีบวงสรวงปราสาทเทกล่าวเล่าขานประเพณีวิถี จอมพระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นมาทั้งหมด เก้า วัน แต่ละวันมีการแข่งขันการประกวดหลายประเภท โดยแต่ละปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอจอมพระหรืออบต.เทศบาลได้มีการคัดเลือกตัวแทนของตำบลมาเพื่อจะร่วมการแข่งขันแต่ละประเภทการแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่งประกอบหางเครื่องวันสุดท้ายคือวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยวันนั้นแต่ละอบต.ได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่งประกอบหางเครื่องทั้งหมด เก้า ทีมเทศบาลจอมพระอบต.จอมพระอบต.ลุ่มระวีอบต.เป็นสุขอบต.ชุมแสงอบต.บ้านผืออบต.หนองสนิทเทศบาลกระหาดและ อบต.เมืองลีง จนการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งประกอบหางเครื่องจนครบทุกทีมผลประกาศการแข่งขันปรากฏว่าทีมจากอบต.หนองสนิทได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งก่อนหน้านั้นการแข่งขันได้มาบนบานไว้จึงได้พาทีมมาแก้บนหลังจากรับรางวัลเสร็จพร้อมกับถ้วยรางวัลพร้อมกับป้ายจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเรียกว่าแก้บนโต้ลมหนาวช่วงเที่ยงคืนกว่าๆ